สวัสดีครับ B-Tec Tuner ครับผม วันนี้อยู่กับ Honda Jazz Hybrid นะครับ
เขี้ยวละลาย
เข้ามาเพราะว่าอาการกระตุกวูบ
การหนักครับพี่
ขับรถขับไม่ได้นะครับผมต้องค่อยๆคลานมา
ไฟร่วงหมดเลย
เขี้ยวไม่เหลือเลยอ่ะ แล้วก็สูบสอง นี่ คอยเปียกหัวเทียนเปียก เขี้ยวหายไปเลย อันนี้เป็นชุดข้างหลังหัวเทียนข้างหลังอีกสี่ตัว หนักเหมือนกันครับ ร่วงหมดเลยที่เป็นกระเบื้องฉนวนเนี่ย ไฟรั่ว แล้วก็เขี้ยวตัวนี้หาย หายหมดเลย งานหยาบเลย ไม่เหลือเลย เขี้ยวหัก ลงไปอยู่ในกระแทกกับหัวลูกสูบ แน่นอนพี่ สภาพไม่ได้เลยหัวเทียน สนิมเขียวขึ้นมาหมดเลย อ่า อันนี้เป็นฝาครอบวาล์วครับพี่ พอเปิดมาโห สภาพสีอย่างนี้เลย แล้วก็มีพวกผง ผงเหล็กอะครับ เนี่ย อยู่ในเครื่องเต็มไปหมดเลยอะ เนี่ยผงเหล็กทั้งนั้นเลย ผงฝุ่น
B-Tec Tuner รับจบทุกอาการครับผม แต่คันนี้อาการหนักเอาเรื่องอยู่